โอเคครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cake XI กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากอัป patch ใหม่มานะครับทุกคนก็มี skill ตัวละครหลายๆตัวนะครับที่โดน buff นะครับก็มีบางตัวที่โดน nerf ไปนะครับทุกคนก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวลูกรักผมเลยนะครับที่ จี เอ็ม ได้ skill นิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะดีนะส่วนตัวก็ชอบนะครับผมแต่ว่าอันเก่าก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ รู้สึกว่าอันเก่าเนี่ยจะเหมาะกับการที่จะเล่นพวกปืนพวก snipe มากกว่า แต่ว่าตัวใหม่นี้จะเหมาะเหมาะกับการเล่นได้ทุกปืนนะครับก็คือ skill ของเขาก็คือจะเปลี่ยนนะครับอ่าอันเดิมเนี่ยก็คือถ้ายิงแขนยิงขาจะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับผมก็คือถ้าสมมติเราเอา snipe ยิงไปเข้า หนึ่งร้อย จากปกติยิงโดนแขน หนึ่งร้อย ใช่ไหมทุกคนเออมันก็จะเข้าเป็นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ปรับใหม่แล้วก็ถ้ายิงโดนแขนโดนขาก็ หนึ่งร้อย เหมือนเดิม สมมตินะ อันนี้สมมติ damage ตัวอย่าง แต่ว่าเเขาเปลี่ยนเป็นยิงหัวแรงขึ้นนะครับ damage ยิงหัวเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอกาสยิงหัว ใครที่ชอบยิงหัวก็จะตายไวนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับคนที่ชอบพวกดึงหัวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอามา combo กับไฮยาโตะนะไฮยาโตะก็คือเวลาโดนเจาะเกราะจะทำให้เหมือนยิงเจาะเกราะเขาอะเวลาโดนโดนยิงให้เสียเลือดนะครับเราก็จะเจาะเกราะศัตรูแรงขึ้นนะครับก็เอาไว้เจาะหัวศัตรูนะครับมันก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ combo กันดีนะถ้ามีตายเหี่ยวด้วยก็น่าจะดีด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็จะเล่นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับมาดูกันว่ามีของใหม่อะไรเข้ามาบ้างนะครับในอาทิตย์นี้ก็จะเป็น
Okay.
เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผมจะอัพเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด อัพเลเวลนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่มีก็สามารถมาซื้อได้นะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็นเคียวนะครับนี่อันนี้ก็เคยมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเด็ดๆเลยนะครับก็คือหมัดไฟนะครับทุกคนนี่หมัดไฟ ที่รู้สึกว่าไฟตัวนี้มันจะรู้สึกแบบ เข้มกว่าหมัดไฟอันที่แล้วนะมันจะดูแบบร้อนแรงแล้วก็ไฟค่อนข้างที่เยอะเนี่ยก็เดี๋ยวจะมากิจกรรมอะไรก็รอติดตามนะครับทุกคนต่อมาจะเป็นรองเท้าเป็ดนะครับนี่ รองเท้าเป็ดสีแดงนะครับผมนี่น่ารักไหมค่อนข้างที่จะน่ารักนะเอาไปใส่กับชุดเป็ดก็อาจจะเข้านะเหลืองแดงประมาณนี้นะครับทุกคนทั้งหมดนี้ก็เป็นของใหม่นะครับที่จะเข้าในอาทิตย์นี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ถ้าไปดู คน สร้างเกม ใหญ่สุดก็คง
ดีนะ
ดี
เดี๋ยวเขาเขาบอกแล้วเขาก็หนีไปอยู่ยุโรปละ
<laughs>
อ่า เอาผมไปอยู่ด้วยครับผมเป็นเด็กเก็บกระเป๋า
เออมันยุโรปแล้วบอก
<laughs> อื้อหือ mark ขนาดนี้โดดเองเลยก็ได้ เฮ้ยมัน mark ได้รัวๆขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไงวะ
เป็นสามชาเลยว่ะ
กดรัวๆเหรอ
เอ้ยไม่ได้เล็งแล้วแต่มาร์กเลย แยกเลยพี่เอาสักคนละหลังก็ได้อะ
ไปไหน
ผมลงลง
จะไปไหน ตรงพีก็กัน พี่ต้องมาฝึกฝนวิชาใหม่ก่อน เจอสกาบอกด้วย เฮ้ยกระเป๋าสาม
สกาเจาะเกาะนะ
ก็เจาะ ไม่ใช่เจาะเกาะ ได้ข่าวว่าจะยิง นางยิงแรงขึ้น
นี่ไงสกานะ
อ้าวว้า ว
ตอนนี้ซองทองอะถูกลืมไปละ
เดี๋ยวเวลเจ็ดมาเมื่อไหร่นู่นแหละ
สองเม็ดพอ
หรือรือ
เขายังจะ nerf เอ็มเจ็ดเก้าอีก
เข้าเดือนหน้านี่มิถุนาใช่ปะ
I don't know
ไม่รู้
คุ้นคุ้นเหมือนมิถุนาเข้าแล้ว
เอ็มเจ็ดเก้าจะโดน nerf อยู่มันจะยิงใครไม่ตายอยู่ละ
เอ็มเจ็ดเก้ามันเป็นปืนแอร์ดรอปมันควรจะ
ไม่มีตัว เฮ้ยยิงหัวยิงหัวยิงหัวล้มยิงหัวล้ม อันนี้กระโดดยิงว่ะทำทรง นิสัยไม่ดี เทคนิคเยอะ เอากระเป๋าสามในศพ
มีแล้วมีแล้ว เนี่ย
แล้วทำไมสไนมันหากันจอ ตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยเจอเออถ้ามีขาตั้งแบบนอนยิงอันนี้พอเข้าใจนะ
นี่ก็มีสกาในสกา
ไอ้
เฮ้ย
เออ
ไอ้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  ตกต้นไม้ต้นไม้ข้างสลิง
เออ
มันไม่ยิงใครนอกจากเองนะเขาวิ่งมากับเองมันก็ไม่ยิง โอ้โห
โอ้ยน็อกหนึ่งข้างหลังเข้าสองคนให้ตายเถอะ
โอ้หลังสอง
อ่า หันไปตั้งไอ้บอลไม่ทันน่าจริงกับซ้ำเด้
แย่ว่าลูกท้าย
พี่มีพี่มีพี่มี
อย่ามีสกายเลอร์ เฮ้ย
เอ้ยก็สวนเลยสวนเลยอย่าไปหยอง
ผมมีสไนด์พี่
สวนเลย
ผมจะสวนด้วย แล้วบอลมีลูกเดียวไง
โอ้ยยิงน็อกไว้อะตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยเขาเจ็บเลย
พี่จะได้คิวไหมเนี่ย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงบ้านหนังสือบ้านแม่มด
เฮ้ยดาวแล้วหลังหินอ่ะ
บ้านสมุด เออเด้ไปดิ
อ้าวโอ้โหเฉย
เฮ้ยชุบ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  ไม่ทัน
ตายเออ
ขอไอ้บอลหน่อยจะไปเหยียบลง
ศพพี่ก็มีเก็บยัง
ได้ได้พี่ แต่เอาส่วนนี้ก็ได้พี่ก็แบบโหยไม่มีบอลเลย แต่พี่ทำไหนวะ
ทำไมยิงหัวตัวนั้นก็ เข้าแปดสิบเอง
นี่ไง
สงสัยต้องฆ่าหกคิว แต่ไม่รู้ว่าตายปั๊บเกิดใหม่มันมันจะนับใหม่ไหม ของวูฟล่า นับใหม่นี่เศร้าเลยนะตั้งหกคิวจะสแต็กจะเต็ม แต่ว่าไอตัวฟุตบอลมันนับใหม่ก็ก็ก็แค่สองคิวอะ
เฮ้ยเหยียบวงเดี๋ยวไปชุบทีละสามพันเหรียญเลย
ฮะ
อันนี้คือ AirDrop ใครอะ
สามพันเหรียญ ไอ้เราเราจะลองเองดิ
เออ ไอ้รับหลวง
ทำไมมันบอกอะ
ดีไหม อืมบอกด้วย
<laughs> มากันเต็มอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนแรกผมก็งงว่าเอ้ยคนมันเอาเรื่องไอ้ดอกมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
โคตรอำนวยแทบจะไม่ใช่เกมเอาชีวิตรอดแล้ว
จริง
ต้องดูความสะดวกทุกอย่าง
<laughs>
ดูดิ
เอาชีวิตรอดในเมืองกรุง
เหลือแค่แบบโดดลงจากปืนแล้วปืนอยู่ข้างหลังก็อะ
ไม่มีคิว เออ
ตอนเนี้ย
ไม่มีคิวครับไม่มีคิวก็ติดตารางเป็นไง
ล็อกไง
<laughs>
ล่ะ บอกคนอยู่ตรงไหนด้วย <laughs>
เกมดีเกมดี
ตายก็เกิดใหม่อันนี้
ใช่ใช่ไม่เน้นให้ผู้เล่นเล่นน้อยคอยนาน ไปเอาสกาคืนดีกว่า สกาจ้าเจ้าอยู่ไหน
ระดับสีแดง เฮ้ยเฮียได้ W
ขอเลยปะ
โอ้ทำไมได้คิวเดียวอ่ะ
อยากได้ก็มาเอา
ยิงตัวนั้นน็อกให้เรา ไม่ได้ซ้ำงี้หรอ
ซ้ำมันไอ้นี่ที่ให้คิวแต่มันบัฟ พอพี่ตายแต่ท้ายเกมมันไม่ขึ้นเอง
ใช่อ่ะ
ใช่ใช่
เดเดเด ไปดูศพก่อนเผื่อมันไม่ใช่ศพพี่ เผื่อตาลายยิงน็อกได้ไหมวะ เอ้า ศพหาย
อยู่ตรงศพเขานะ
ศพหาย
เอ ดับเบิลยู อะ
เพราะว่าไม่ตายใช่ไหม
เฮ้ยเขารอเองเอาของมาให้ดีกว่า
ใช่ตาย หนีได้
ศพหายอ่ะ คานตายไหนของมัน
อ้าวเขาก็มีทนายนะ
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ฟาร์มาสามบ้าบอคอหอยพอกกูว่าแล้วยิงกูแรงแรง ขอบใจนะน้องที่อัพมาให้
แล้ว เอ ดับเบิลยู
ฝ
อยู่ในศพเขา
นเอ้ยมีตัวมีตัว
สองร้อยเมตร
ฝน หลบไม่ทันเอาเพื่อนดีกว่า
ตบไหนอะ เอ ดับเบิลยู
ศพเขา
รอให้แล้วเพื่อนรอให้แล้ว โอ้ยหลังอีกแล้ว
โอ้ย
อ้าว
โอ้โห
อะไรวะ
กำลังไปเลย
ทุกทิศทุกทาง
เดี๋ยวเขาไปช่วย
โดนแต่หลังอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ เข้าแต่หลัง
เลิกเล่นเลย
คิดอะไรหรือเปล่า อยากให้สไนยิงเม็ดเดียวตายว่ะ
วนลูป นะมีแบบทนายที่มันแบบ drop จากไอ้ดอกเฮ้ยพอเถอะ
<laughs> แถม แถมแบบใส่ให้กระสุนมาสักสิบนัดก็พอเม็ดเดียวตายเงี้ย ยกเว้นเกาะสี่ให้มันสมเป็นสไนหน่อย
แบบยิงอก ยิงอกตาย นี่นี่พี่
อะไร
เฮ้ยเหมือนจะมีชิปให้นะ
เอ้ยมีตัวบ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
เฮ้ยข้างบนก็มีพี่ตามที่เราตายตอนแรกอ่ะ
ใช่ใช่ก็นั่นแหละนั่นแหละ
ร้อยห้าสิบ ดาว
อ๋อแล้วศพไปไหนวะ ศพอยู่ไหนอะ
เนี่ยบอลเลยพี่
อ๋อ เออเฮ้ย
ร้อยหกสิบ เอ็มจะเก้า
โอ้ยตั้งไม่ทัน
หย่อยลงดิ ดาว
สวย
ดาวเหรอบนบ้านอะ
ดาวแล้วดาวแล้วเหลือเหลือตรงที่เดิม ทำไมข้างบนไม่หมดอ่ะเข้าสามรูวะ
ข้างบนยิงอยู่อะ
ถ้าตอนที่เขายิงดาวยังทำให้ปะ
โดนลาดหรือเปล่าข้างบนมันลาด
โหเขาไม่เห็นนะ
ไอ้นอกวงข้างบนอะ
อ๋อ
โอ้ยยังไม่ยิงเขาอยู่เลย
ยิงตรงไหน
โอ้
ตรงไหน
ทำไมยิงรถเขาจะระเบิด
เฮ้ยนี่มันไม้ โอ้โหเรียกกี่ตัวเนี่ย
ไม้ไหน
โอ้ย
โอ้สี่
ไม้ไหนอะไม้ล่าง
ไม้ข้างล่างไม้ลงรถข้างล่างอะ
ร้อยหกสิบสวย
ยาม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 
เอ้าเกม
ตายตัวนึง
ยอดเลยยอดเลย
กู
<laughs> รักไม่ผม
ที่เราลงขวาเลยพี่แม่งสี่เลยวะครับ
เฮ้ยมันดาวอีกมันดาวอีก
โอ้แม่งใจเราเลยลิงกู เอาไงดังปะ
ฮะ
จัดเลยจัดเลย
แม่ง
ตายเลยมันตายสองแล้ว
แม่งแคมป์ก็แบบแม่งตัวตอนแรกโอ้สามกระบอก
เฮ้ยมันชุบไปแล้ว
โอ้ยโอ้โหมันทำมันไหม ร้อยห้าห้า ตัวโคโน่เจ็บ
เฮ้ยทำไมมัน
ไม่วิ่ง
รู้เสียง airdrop โคตรเท่เลยว่ะ
ไอ้นั่นคือไอ้ไอ้ดับที่มันเลยพี่ครับเป็นของแต่ง
คืออะไรนะ
พวกปืนของแต่งอ่ะปืนพวก สองร้อย
ตอนนั้นเอ็กเอ
วิวไว
วายอะไรเงี้ยจะเป็นสีนั้น
นั้น
โหจะแตกไหมนี่
อ่าอย่าไม่ทัน ต้องว่ารู้
เดียว
เฮ้ยเอเอ๊ะอะไรวะปะ
เฮ้ยมันเดินเขาก็มีอยู่สามตัวเลยอ่ะเขาเขาซ้ายเราอ่ะ ร้อยห้าห้า โอ้ยเอ็มเยอะจังวะ มันโดนสองมาแล้วเหรอ จ่อให้พี่
จะดีจะดี น็อก
เฮ้ยหลังสายอยู่เลย
ตาหนึ่ง
ว้าย
รังรังรัง
โอ้ยโดนเขินยิงเต้า
น็อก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 
ชุบหน่อย
ชุบได้เหรอ
ทันปะวะตอนเนี้ยผมมีกองไฟอ่ะ เนี่ยเดี๋ยว เอ้ยสวยพี่
มามาวัยรุ่นมา
รอดแล้วรอดแล้วกองไฟจะโดนดักวงตายปะวะ
เฮ้ยอีโนราแม่งรัดกูไง
เฮ้ยจะขีดโยตี้ไม่ง ดักวง
<laughs> ขอโทษ
เฮ้ยมาสองยิงหลังมันได้ไหมอ่ะพี่ผมไม่มีกองไฟว่ะ
<laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย พี่สามคิวละ
หมดลองหมด
เฮ้ย
ชุบได้ปะ
เข้าหลังแล้วตายซะ
ได้
ก็ลูกเดียว
สองคนสองคน
อ๋อ
อ่าเจ็บเจ็บเจ็บ
ร้อยห้าสิบ ไม่โดน
แล้วเรื่องขอพันยาก่อน
นั่งกันตรงนั้นนั่นแหละสองคนเนี่ย นี่ตัวหนึ่งไปไหนวะ
หน้าผมนี่แหละผมได้ยินเสียง ผมไม่ว่าลูกเดียว
อ้าวตาย
อ้าว
ตายตัวหนึ่ง
เพื่อนไป
ไม่ใช่ตัวนี้มันคนละตัวมีคาบุกิกับผู้หญิง
เฮ้ย
แค่ตัวนี้ตัวฟรี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยสตีเดียวกันสองตัวเนี้ย
เดเด
มาชุบกันแล้ว
อ๋อ ไอ้วอหมด
เฮิบเฮิบ
ไนโนโคบต้องมาแล้วครับ
ช่วยหน่อย
โอ้โหเจ๋งจังวะ
โนเจ อ่าแห้ง
โอ้ย เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย
แรง
<laughs> แห้ง
ดีดีพี่โอ้แค่นี้ยังติดสตาร์ทอ่ะ
เลยตรูดเกือบขึ้นสองดาว โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บแต้มต่อก็แล้วกันนะครับทุกคนก็ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า skill ตัวละครวูฟล่านะครับผมจริงๆส่วนตัวผมมองว่าถ้าเล่นวูฟล่านะครับ มันเอาไปเล่นกับ ปืนที่แบบค่อนข้างที่จะยิงแรงในการยิงหัวน่าจะดีกว่านะครับทุกคน ก็ถ้าปืนที่ยิงหัวเบาๆมันอาจจะบวกเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นพวกอ่าคาหรือว่าพวกปืนเคาะอะไรเงี้ยมันน่าจะยิงหัวแรงขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ